อินฟอร์มาเตรียมจัดที่สุดอีเวนต์ความงาม Cosmoprof CBE ASEAN สองพันยี่สิบสาม สร้างเม็ดเงิน หนึ่งพัน ล้าน ด้านอุตสาหกรรมภูมิภาคก้าวกระโดด อินฟอร์มามาเก็ตประเทศไทย เตรียมผลักดันอุตสาหกรรมไทยและอาเซียนเต็มรูปแบบ ผนึกกำลังพันธมิตรภาครัฐและสมาคมการค้า จัดงาน Cosmoprof CBE ASEAN สองพันยี่สิบสาม ที่สุดแห่งงานแสดงสินค้าเพื่อธุรกิจความงามระดับโลก ครอบคลุมพื้นที่ หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน ตารางเมตร รองรับผู้จัดกว่า หนึ่งพัน รายจาก ยี่สิบ ประเทศ เพิ่มขึ้น สามสิบแปดเปอร์เซ็นต์ จากปี หกห้า รับผู้ชมงานมากกว่า หนึ่งหมื่นสองพัน คน จาก หกสิบ ประเทศ เพิ่มขึ้น ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ จากปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า พร้อมตอบโจทย์ทุกการเติบโต โดยเวทีสัมมนาสาธิต โปรแกรมจับคู่เจรจาธุรกิจ ยิ่งใหญ่ตลอด สาม วันเต็ม สิบสี่ถึงสิบหก กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ ณ ศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์ หวังสร้างเม็ดเงินสะพัด หนึ่งพัน ล้านบาท
ก็ในส่วนของงานในปีนี้นะครับต้องบอกว่าเรามีความพร้อมมากๆในการจัดงานนะครับ ทุกพื้นที่ของอางานนะครับถูกจับจองหมดแล้วนะครับ Exhibitor ต่างประเทศเนี่ยพร้อมที่จะเดินทางเข้ามารวมถึง Exhibitor ไทยนะครับพร้อมที่จะขนทัพเทคโนโลยีและนวัตกรรมเข้ามาโชว์ภายในงานนี้นะครับเราเราคิดว่าในส่วนของงานนี้จะเป็นส่วนหนึ่งที่จะสามารถช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจของอุตสาหกรรมความงามไทยนะครับรวมถึงช่วยกระตุ้นในส่วนของอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวเช่นเดียวกันนะครับผมคาดว่าจะมีสามารถที่จะสร้างมูลค่ารายได้มากกว่า หนึ่งพัน ล้านบาทในงานนี้ครับผม
ณ เบื้องต้นได้มีการตอบรับจากทางผู้ประกอบการที่จะเข้ามาร่วมงานนี้ตอนนี้มากน้อยแค่ไหนไงบ้างนะคะ
ต้องบอกว่า Exhibitor เนี่ยกว่า หนึ่งพัน ราย Visitor เนี่ยเราคาดหวังว่าจะมี หนึ่งหมื่นสองพัน รายจากทั้งในประเทศและต่างประเทศครับผมถ้าเทียบเป็นเปอร์เซ็นต์เนี่ยต่างประเทศจะอยู่ที่ประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ
อืม
ณปัจจุบันนะครับอยู่ที่ ยี่สิบ ประเทศครับผม
อืมในส่วนของความพร้อมล่ะคะในระบบของการจัดงานไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของทั้งห้องน้ำหรือสถานที่หรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ต้องบอกว่าอย่างที่ทุกท่านทราบนะครับศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์นะครับผมได้จัดงานเอเปกมาเรียบร้อยแล้วนะครับฉะนั้นก็คือไม่ต้องไม่ต้องเอ่อคิดว่าเรามีความพร้อมเป็นอย่างมากทั้งสถานที่ทั้งห้องน้ำทั้งอาคารแล้วก็รวมถึงร้านอาหารต่างๆสามารถที่จะรองรับเอ่อเราเรียกว่าผู้ประกอบการและกันทั้ง Exhibitor และ Visitor ที่จะมาในงานนี้ครับผม
ตลอดสามวันของการจัดงานจะมีรายละเอียดของการจัดกิจกรรมแตกต่างกันในแต่ละวันยังไงบ้างไหมคะ
ก็ในส่วนของเอ่อเรื่องของ Exhibition นะครับก็จะเป็นในส่วนของการอัปเดตเทรนด์ต่างๆแต่ว่าในส่วนของกิจกรรมในแต่ละวันจะเป็นเรื่องของหัวข้อการสัมมนาแล้วก็ในส่วนของเรื่องกิจกรรมต่างๆรวมถึงการแข่งขันการจัดประกวด การแต่งเล็บนะครับแต่ละวันจะแตกต่างกันออกไปวันแรกจะพูดถึงเกี่ยวกับเรื่องของเทรนด์ความงามนะครับก็จะมีทั้งผู้ประกอบการไทยที่ได้ขึ้นเวทีนี้ด้วยปกติ ผู้ที่จะขึ้นมาพูดเนี่ยจะต้องได้รับการคัดเลือก จากในส่วนของ partner ทั้งสาม partner ทั้งอิตาลีทั้งจีนและไทยนะครับในวันที่สองจะเป็นเกี่ยวกับเรื่อง World Massage นะครับและส่วนในเรื่องของวันที่สามก็จะกลับมาพูดเกี่ยวกับอุตสาหกรรมนะครับแล้วก็จะมีการแข่งขันในส่วนของการจัดการแข่งขันประกวดการแต่งเล็บครับ
อยากให้ช่วยพูดถึงธุรกิจของตัวแทนไทยที่จะได้ขึ้นพูดสักนิดนึงค่ะเป็นธุรกิจอะไรยังไงคะ
ก็จะมีในส่วนของหลายส่วนจะเป็นหนึ่งก็คือในส่วนของผู้รับจ้างผลิตก็คือ โอ อี เอ็ม นะครับจะเป็นผู้ผลิตระดับโลกนะครับผู้ เรียกว่าคนที่ขึ้นเวทีนี้อยู่ภายใต้แบรนด์ดังๆแล้วก็เป็นหนึ่งในห้าผู้ผลิต ถ้าในประเทศไทยก็คือหนึ่งในห้าแต่ถ้าระดับโลกเนี่ยก็ติด top สิบครับผมแล้วก็จะมีในส่วนของ แบรนด์ไทยที่ขึ้นเวทีนี้เช่นเดียวกันครับ
อืมคาดหวังกับการจัดงานครั้งนี้มากน้อยแค่ไหนคะ
ก็จริงๆคือเราคาดหวังว่าเราจะเป็น เรียกว่าเป็นแพลตฟอร์มนะครับสำหรับอุตสาหกรรมความงามนะครับในภูมิภาคอาเซียนและเติบโตขึ้นเรื่อยๆนะครับผมแล้วก็เป็นส่วนหนึ่งในการขับเคลื่อนธุรกิจในอุตสาหกรรมความงามครับผม
ส่วนตัวมองว่าปีนี้ตลาดของความงามจะเติบโตประมาณกี่เปอร์เซ็นต์คะโดยรวมแล้ว
จริงๆแล้วโดยรวมเนี่ยถ้ามูลค่าทั้งประเทศเนี่ยผมว่า หกเปอร์เซ็นต์ นี้ก็เยอะมากแล้วครับผมเพราะว่าอย่างที่คุณเกศมณีแจ้งนะครับมันมีมูลค่าเป็นแสนแสนล้านครับผม
อืมนะคะอยากให้ฝากงานสักนิดนึงค่ะ
ครับ ครับผมก็จริงๆคืองาน Cosmoprof CBE ASEAN นะครับก็ณปัจจุบัน Exhibitor พร้อมเทคโนโลยีพร้อมนะครับแล้วก็ทุกอย่างพร้อมนะครับก็เรียนเชิญทุกท่านนะครับเข้ามาร่วมชมงานในปีนี้ถ้าท่านอยากจะเป็นเจ้าของแบรนด์นะครับ Exhibitor ก็พร้อมที่จะผลิตแบรนด์ให้กับทุกท่านนะครับถ้าท่านอยากจะในส่วนของหาแบรนด์ที่ สำเร็จรูปแล้วไปเป็นตัวแทนจำหน่ายนะครับเรามีแบรนด์ของประเทศไทยและรวมถึงแบรนด์ของประเทศต่างๆนะครับพร้อมที่จะให้ท่านได้เข้ามาเป็นตัวแทนครับผม
สามารถติดตามข่าวสารอัปเดตได้ทางช่องทางไหนยังไงบ้างคะ
ช่องทางหลักเลยนะครับก็ ดับเบิลยู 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 ดอท คอสโมพรอฟ ซี บี อี อาเซียน ดอท คอม นะครับสามารถที่จะหาข้อมูลต่างๆได้ภายในเว็บไซต์นี้ครับผม
ค่ะ